แม่เหมือนลิงมากค่ะ กูไม่ได้ผมสีม่วง
อีสัตว์ จะมาลิงอย่างหญิง
เอออีฮา โกริลลาไซวิกเฮ้ย
ไอ้
แม่มันแบบมึงแบบว่า
มึงบัวมึงพูดค่ะเขาไม่ได้พิมพ์มีดอก มึงพูดค่ะ เออ
ใช่เบอร์สองเหรอโอ้สูใช่เบอร์สองป่ะ
เบอร์สอง
พระแต่งหน้าถ่ายบัตรประชาชนเหรอคะ
มึงละ
คอมเมนต์แรงมาก
กูหักอีมึกกี้เว้ย
อ่ะแม่ไม่ได้ไม่ได้แม่
อ๋อ อืม
ไอ้นี่คุณมาดิตาลาปาด
ชาวพุทธล่ำให้นะ อีดอก นะคะเองได้
เราไม่อยากถามบอกว่าทำไมพี่อองตวนถึงชอบเข้าไปดูเลย
ขอ เออแล้วทำไมเออทำไมพี่อองตวนถึงชอบเข้าไปดูอันนี้อยากรู้
คืออย่างนี้อธิบายอย่างนี้ก่อน
ว่างไงเขาว่าง
คือ
เออจริง
ไม่มีอะไรหรอก
แม่กันซีนมาก
คุณ
เขาว่างแหละงงเขาไม่อยาก
ไม่ กูอยากซึ้ง
ไม่รู้ทำอะไร
กันซีน
ว้าย
อะไร
แฟนฉันมา
ใคร
อองตวนปินโต
เขาเป็นแฟนเธอเหรอ มึงเจ็บปะเอาดีๆเจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะอีดอก เล่นใหญ่เลยขนาดนั้น
ไม่
มึงมันดังอยู่นะแปะเลยนะ อีเหี้ย เล่นไปทั่วทีปนะมึงอ่ะ
เราต้องแบบสงวนตัวหน่อยปะ
หรอ
พี่ใหม่เป็นอะไรคะที่จมูกอ๋อแมงวันไข่ใส่ค่ะ
เป็นสิวค่ะ
แมงวันไข่ใส่หญิง ซี เอส กิฟครับ มาเลย มาโดนนะมาเลยนะมาโดนซี่เลยนะ
ใคร
เลเวลเน็กเน็ก
มึงใส่สีนี้หรอ
มึงบอกเคยฟังบอก
ไม่ชุดเดินทาง
ชุดเดินทาง
เดินทางไปไหนอะ
มึงมีชุดเดินทางด้วยหรอ
เออ
ไม่แต่งไปเลยอ่ะ
น่ากลัว เป็นคนที่น่ากลัว
ไหนล่ะ
เพราะว่า
ก็หาดู ก็มันก็ให้มันเป็นธีมเดียวกันเอากระโปรงมาปะล่ะ
รักอองตวนบวกหนึ่งหนู อย่าจะจริงหิงจองห้องเพราะว่าเพเว่แถวนี้นะ ของใครคะหนู ของฉันจ้าจีมอยไปไหนเดี๋ยวเปิดเพลงจีมอยดีกว่า เดี๋ยวเปิดเพลงจีมอยก่อน
จีจีเจมาจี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 มา
ได้ปะ
ได้
ไป
ใช่ปะวะ
วันคุณหนุ่มวันนี้ไม่ได้อ่านข่าวหรอคะคนละหนุ่ม ขอพูดได้ไหม ขอพูดได้ไหม ขอพูดได้ไหม
อันนี้หนุ่มกะลา
<laughs>
ฉันแล้วรู้ตัวบ้างไหม
ไม่ฉันไม่รู้จักฉันรู้จักแต่เพลง
ไอ้ นะคะ
เดี๋ยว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 อีฮานี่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  ลิฟต์นี้เบอร์ศูนย์เก้าห้าห้าสองสามสองสี่หนึ่งเก้า มึงเป็นวัยรุ่นกวางยาป่ะ
ให้ใคร
ไผ่ขอพญาคิงคองมึงกล้าว่าเนาะอีขี่กระตือกหมา ฮะ ขี้กระตือกคือ เส้นเส้นอุด้ง
ทำไมมัน มันชอบมี
แบบเส้นอุด้ง แบบสาวเส้นอุด้ง
ชอบมีคำ คำว่าขี้นำหน้าทุกอันเลยวะ
เออคนอีสานไงเขาชอบเปรียบ
หรอ
เออเช่น อีขี่ขา เออ อีขี่ซัว
ขี้ซัวคืออะไร
แบบ ทำไมกูแบบ เออกูมันชั่วอันเป็น feel อย่างเงี้ยถ้าผ่านเป็นเป็นภาษากลางเออเป็นชั่วเหมือนกูชั่วเนี่ย
อ๋อซัว เออ
ใช่มึงมึงสาดซัวเนาะ
อ่า
อะไรแบบทำไมมึงชาติชั่วจังเลยอะไร
ขี้กระหลื่นนะ
ขี้กันลืนเนี่ยก็จะเป็นขี้คลาย
เออ
เอออย่างเช่นอีเมื่อกี้ก็อีขี้อีขี้กระตือกหมา
แปลว่าอะไร
เส้นอุด้ง ตัวมันผอมแบบเส้นอุด้ง
หรอ
เออ
เกี่ยวอะไรกับอุด้งวะอีดอก เข้ากันเลย
โนแกงนะโนแกงรอเรนนะ